วันที่ 21 มิถุนายน 2566 กองบังคับการควบคุมผาแด่น หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก กองกำลังผาเมือง ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนที่ 312 ชุดพัฒนาสัมพันธ์มวลชนที่ 3209 และชุดวิทยากรกระบวนการสร้างเครือข่ายผู้นำชุมชนเข้มแข็งที่ 3202 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 3 ส่วนแยก 2 ร่วมกับส่วนราชการ สถานีควบคุมไฟป่าดอยตุง องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ฟ้าหลวง ผู้นำชุมชน และประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ ดำเนินการสร้างฝายชะลอน้ำ อนุรักษ์ธรรมชาติ รักษาสิ่งแวดล้อม ฟื้นฟูระบบนิเวศแหล่งน้ำ บริเวณลำน้ำสาธารณะคลองแม่ไร่ บ้านสวนป่า หมู่ที่ 14 ตำบลแม่ฟ้าหลวง อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย เพื่อกักเก็บน้ำไว้อุปโภค บริโภค ในห้วงฤดูแล้ง วริศรา ทินนา ภาพ สินชัย ข่าว